สวัสดีค่ะทุกคน เส้นแบบนี้ เมนูก๋วยเตี๋ยวมาอีกแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นเมนูที่ฝรั่งบ้านนี้ชอบมากๆ ไม่ว่าฝรั่งละทั้งไทยทั้งฝรั่งบ้านนี้นะคะ ชอบมากๆ วันนี้พ่อกับแม่แล้วก็น้องชายพี่มิกจะมากินอาหารกลางวันที่บ้านเรานะคะ แล้วเขาก็ request ก๋วยเตี๋ยวมานะ พอบอกก๋วยเตี๋ยวนี่แม่แบบตาลุกเลยนะ แม่ชอบมาก รวมทั้งพ่อด้วยนะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ ฝรั่งบ้านนี้จะชอบเป็นพิเศษ โดยเฉพาะพวกก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นวันนี้กุ๊กไก่จะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ ที่เปิดคลิปแล้วมีเส้นอยู่ในมือเนี่ย เพราะว่าเคยมีคุณผู้ชมถามมานะ คุณผู้ชมที่อยู่ต่างแดนนะคะ ถามว่ากุ๊กไก่ใช้เส้นอะไรแทนเส้นบะหมี่ มันคือเส้นอันนี้นะคะ ไม่ต้องไปดูยี่ห้อนะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้มีให้เลือกเยอะแยะ เป็นพาสต้าผสมไข่นะคะ นี่มีหลายขนาดให้เลือกนะไก่ชอบเส้นเล็กที่สุดเลยนะ เป็นฝอยแบบนี้ เพราะว่าเอาไปต้มแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะ มีทั้งเส้นกลมเส้นแบนนะคะ ตามใจชอบพาสต้าผสมไข่ มันจะมีรสชาติเหมือนบะหมี่มากเลย ถึงจะไม่เหมือน 100%แต่มันคล้ายมากๆ หอมมากนะคะ หอมไข่ ก่อนอื่นนะ จะมาทำน้ำซุปนะคะ ก็ไม่เรียกว่าทำซะทีเดียวทำเอาไว้แล้วนะ เมื่อวานเย็น ตุ๋นในหม้ออบแรงหม้อตุ๋นแรงดัน นี่เป็นเนื้อวัวตุ๋นนะคะ ที่มันพิเศษวันนี้เพราะอะไรรู้ปะกุ๊กไก่ไม่ได้ปรุงน้ำซุปเองทั้งหมดนะ ส่วนหนึ่งใช้ผงปรุงสำเร็จ ที่ซื้อมาจากไทยมันโคตรอร่อยเลยทุกคนก็เลยอยากมาแบ่งปันนะเผื่อใครยังไม่เคยซื้อมากินนะคะ อร่อยมาก อันนี้คือตุ๋นไป2 ชั่วโมงนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนหม้อแล้วก็ตุ๋นเคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะยังไม่เสร็จแค่นี้นะ เพราะเดี๋ยวจะต้องปรุงเพิ่มนะคะ กระเทียม แล้วก็มีพริกไทยรากผักชีเนาะพริกไทยใส่เยอะๆ <laughs> ใส่ลงไป รากผักชีนี่ก็เรียกว่ารากไม่ได้เต็มปากเต็มคำสักเท่าไหร่นะ มันเป็นเขาเรียกอะไรนะกกผักชีมากกว่า เพราะว่าเวลาเราซื้อมานะคะ เดี๋ยวอันเก่าเมื่อวานมีอยู่นี่หน่อยนึงใส่ลงไป ซื้อมาเนี่ยจากไชน่าทาวน์เนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ยังกกผักชีอะ อยู่เมืองนอกนะคะ ถ้าไม่ได้ปลูกผักชีเอง ยากมากนะ ที่จะมีรากผักชีกินนะคะ เราก็จะใช้พวกก้านมันเนี่ยแหละ แทนรากผักชี ปีนี้กุ๊กไก่ไม่ได้เพาะเลยนะผักชีนี่ ปกติก็ปลูกนะ จำไม่ได้ด้วยมีเมล็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปดู แล้วผักชีที่ปลูกที่เนี่ย กลิ่นมันก็ไม่แรงเท่าผักชีที่มีขายที่ไทยหรอกนะ ตอนแรกกุ๊กไก่ก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราก็ชินกลิ่นเนี่ยเนาะ แต่ตอนที่แม่มาอิตาลีนะคะ แม่บอกมันไม่ค่อยหอมเท่าบ้านเรา มันเป็นธรรมดานะคะ อากาศน่ะ มันหนาวกว่า อะไรกลิ่นมันก็จะจืดจางมากกว่า เป็นปกติ ยิ่งร้อนกลิ่นยิ่งฉุน ไปซะทุกอย่าง มันกลิ่นตัวคนด้วย <laughs> แล้วก็จะใหญ่นะ อะไรที่มันโตเมืองหนาวอะสังเกตมันจะใหญ่ นี่นะคะ แล้วก็ตำแล้วก็ใส่เกลือเพิ่มนะคะ แล้วก็มีโป๊ยกั๊ก แล้วนี่ก็ผงอบเชยนะคะ เดี๋ยวเปิดรูเล็กๆดีกว่า เดี๋ยวมันจะพรวดลงไป แล้วก็พระเอกเลยนะคะ นี่ที่กุ๊กไก่บอก อร่อยมากทุกคนใช้ทำน้ำตกน้ำตุ๋นพะโล้ได้หมดเลย ลองแล้วอร่อยจริงนะ ตุ๋นเนื้อครั้งแรกก็ใส่อันนี้อย่างเดียวเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวครั้งหน้าว่าจะซื้อเป็ดทั้งตัวนะ มาทำเป็ดพะโล้นะคะ แทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> พอแล้ว คราวนี้ก็งานผักนะคะ อันนี้คือกวางตุ้งนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนี่ย ผักที่เขาใส่จะมีถั่วงอก ถั่วงอกเรามีนะ ผักกาดหอม ผักบุ้งจีนเนาะ แต่ว่าผักบุ้งจีนไม่มีนะคะ ก็จะใช้กวางตุ้งแทน ผักกาดหอมมีนะ แต่ไม่ชอบนะคะ ก็เลยไม่ใส่ ทำกับข้าวนะทุกคนมันไม่มีผิดมีถูกนะ ใส่ตามที่เรามีที่เราชอบประยุกต์เอานะคะ อะไรที่มันใกล้เคียงกัน มันใช้ได้ แถมถูกปากเราอีกด้วยนะ ใช่ไหมโอ้อย่ากลิ้งอย่ากลิ้ง เสร็จแล้วนะคะ กวางตุ้งหั่นแล้วก็มี ถั่วงอก เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกเนาะสองอย่างนี้ ถั่วงอกแก๊สเลย ถั่วงอกลวกแป๊บเดียวจริงๆ ลวกผักเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเจียวกระเทียม เอาน้ำมันไว้ คลุกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ เพราะว่าเวลาเราทำก๋วยเตี๋ยวกินสำหรับหลายๆคนนะคะ เราต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเนาะ เส้นเวลาเราลวกแล้วเราคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวเอาไว้ มันก็จะไม่ติดกัน แล้วก็จะหอมมากๆด้วย เรียบร้อยนะคะ กระเทียมเจียว เราอย่าเจียวให้มันเหลืองเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาสุกต่อข้างนอกนะคะ เหลืองเกินไปเดี๋ยวมันจะขมนะ อุ้ยหล่น และนี่พริกขี้หนูแช่แข็งนะคะ กุ๊กไก่เตรียมตำไว้ทำพริกน้ำส้มนะ เอาไว้ปรุงก๋วยเตี๋ยว ที่ต้องใช้พริกขี้หนูแช่แข็ง เพราะว่า มันไม่ค่อยกระเด็นทุกคน ถ้าใช้พริกสดเนี่ยกระเด็นดีมากเลย พริกสดเรามีอยู่นะ เต็มเลยนะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ลงมาในครกนี่ เหมือนน้ำล้างครกอะเนาะ เทลงมา ได้แล้วนะคะ พริกน้ำส้มเอาไว้ปรุงกับก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นพาสต้าเนี้ย ต้มเอาไว้เสร็จแล้วล้างด้วยน้ำเย็นนะ เวลาเราทำก๋วยเตี๋ยวกินเยอะๆนะคะ หลายๆคนอย่างเงี้ย เราจะต้องทำแบบนี้เสมอ จะต้องล้างน้ำนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ ช้อนส้อมมันจะได้ไม่เหนียวแล้วก็ติดกันนะคะ โห เสียงเชอรี่ เชอรี่โมโหทำไมล่ะลูก มันไปไม่ได้อ่ะ
หนูเช็ดตัวให้เฉย
เมื่อกี้แม่เช็ดไปหน่อย โมโหเงี้ย น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันนะ ใช้น้ำมันดีหน่อยนะคะ ในการเจียวกระเทียม แต่อย่าใช้น้ำมันมะกอกนะ น้ำมันมะกอกเนี่ยจุดต่ำจุดเดือดมันต่ำ เวลาที่มันร้อนมากแล้วมันอันตรายเนาะ ใช้น้ำมันเมล็ดพืชดีกว่า ไหนใครโมโห ตัวนี้ใช่ไหมฮะ บักอ้วนเชอรี่เนี่ยโอ้ยดูจมูกสิลูกซีดหมดเลย มันหนาวอ่ะ หนาวแล้วก็ฝน นู่นแล้วก็มีจีโน่อีกตัวตรงนู้น จะออกไปทำอะไรกันเนาะ ทั้งๆที่ฝนมันตกอ่ะ เตรียมเครื่องก๋วยเตี๋ยวเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ที่ต่างว่าเป็นเส้นบะหมี่เนาะ คลุกน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นเส้นเล็กนะคะ แล้วนี่ก็มีผักชี ต้นหอมหั่น ถั่วงอก กวางตุ้งลวก กระเทียมเจียว พริกน้ำส้ม โต๊ะก็จัดเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้สวัสดิการของเราคนที่หนึ่งก็
สวัสดีครับ
นั่งพักผ่อนแล้ว คนที่สองกำลังอยู่ในห้องน้ำนะคะ เรามีห้องน้ำข้างล่างตรงโน้นกำลังล้างห้องน้ำอยู่ ตาอี
อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ยที่ส่วนตัวแล้วเนี่ย
วิไม่ได้อื้ออยู่ใช่ไหมสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
อธิบายคุณผู้ชมหน่อย สวัสดิการคืออะไรกองสวัสดิการที่มี อย่างเงี้ย รู้เปล่าหมายความว่าอะไร
ก็เป็นการบริการเพื่อคุณลูกค้า แต่ลูกค้าในที่นี้จะเป็นคุณแม่
ไม่ใช่กองสวัสดิการก็มีไว้อำนวยความสะดวกไงช่วยกันอำนวยความสะดวก
อ่า อันนั้นแหละค่ะ
นั่นแหละ
อันนั้นแหละ
เพราะลูกเนี่ยคำยากๆก็ไม่กระจ่างสักเท่าไหร่วันนั้น แม่งว่าแม่ปากโป้ง <laughs> อย่าปากโป้งไปบอกป้า มันไม่รู้ว่าไม่ควรพูดกับแม่ แม่ไม่ถือหรอกเพราะแม่รู้ไงแต่แม่ก็สอนไปแล้วใช่ไหม
อ่าเข้าใจแล้ว
ไปที่ไทยเวลาพูดกับใครก็ระวังนิดนึง
พูดเลยปากโป้งปาก
เอาวางไว้เผื่อใครจะปรุงเนาะ
อ๋อแต่เขาก็คงไม่ค่อยปรุงกันหรอก
วางไว้เป็น prop สวยๆ มาพริกป่น
หมดน้ำตาล
เอาช้อน
เฮ้ยไม่เอาอันนี้ เอาไม่
เอ้ยเอาวันนี้ต้องเอา
ไม่เอานั้นหนูเอาอันนี้
อุ้ยน้ำตาลดีมีคุณภาพ
ลองก่อน โอ้ยเดี๋ยวคนเราก็อยู่ไม่นานหรอก
ได้หรอไม่ได้ เพราะว่าเรากินน้ำตาลไม่เหมือนกันแม่ลูกผู้ใหญ่กินน้ำตาล erythritol
หนูนั่งนี่ใช่ไหมเนี่ยโอเคค่ะ
อันนี้มีน้ำตาล อะไรนะน้ำตาลทราย
ปกติ ราคา
พริกป่น
Ieri mi miagolava fuori lì dalla.
Vabbè, gli ho aperto, è entrato subito dentro. Ha girato sotto il tavolino.
กำลังเล่าถึงเรื่องแมว
Tutto,
อาริสก็ไม่อยู่หลายเดือนแล้วนะคะ ก็มีแมวจรมาอยู่ที่บ้าน แม่ก็บอกว่าจะไม่ให้เข้าบ้านหรอก จะให้เลี้ยงไว้ข้างนอก นี่เปิดประตูครัวให้เข้ามา <laughs> ให้เข้ามาแล้ว ชื่ออะไรนะ เตล เตล เมื่อแขกมาแล้วนะคะ มาครบกันหมดแล้ว กุ๊กไก่ก็จะใส่ลูกชิ้นลงไป เพราะว่าเรามีลูกชิ้นด้วยนะ ลูกชิ้นอันเนี้ยมันก็ไม่ได้เหมาะนักหรอก เพราะว่ามันคือลูกชิ้นปลาทุกคน แต่ถามว่ามันอร่อยไหม มันอร่อยนะ กินได้อร่อยด้วย มันก็ไม่เหมาะหรอก ที่นี่นะคะ ลูกชิ้นน่ะ มีมาขายแค่ลูกชิ้นปลาเท่านั้น ถ้าเราจะทำลูกชิ้น เราอยากจะกินลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ เราต้องทำเองนะ กุ๊กไก่ก็เคยทำนะ ลูกชิ้นหลายครั้งแล้ว แต่ไม่ชอบอ่ะ เป็นคนที่เกลียดการทำลูกชิ้นมาก เพราะขั้นตอนมันเยอะ เดี๋ยวไว้ต้องอารมณ์ดีๆก่อนนะคะ ทำลูกชิ้นเนี่ย เอ้ย
Io ci ho buttato un coso anche stamattina di buon
มื้อนี้ยังกินไม่อิ่มเลย เอ้ย มื้อนี้ยังไม่ได้เริ่มกินเลย พูดถึงอาทิตย์หน้าแล้วนะ
C'è più
เพราะว่าเราเจอกันทุกอาทิตย์นะ แต่ตั้งแต่เก็บเห็ดก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอกินข้าวร่วมกันเท่านั้นเอง
Ce l'hai già vestito te da darmi?
เราไปกันทั้งกินข้าวนอกบ้าน กินข้าวบ้านย่าเนาะ ไม่ใช่สิ เราเจอกันบางทีอาทิตย์ละสองสามครั้งด้วยนะ เพราะย่าบางทีก็แวะมาใช่ไหม เจอกันบ่อยอ่ะ เดี๋ยวเลิกเก็บเห็ดแล้วก็คงมีคลิปครอบครัวเยอะขึ้น <laughs> ปู่เอาเส้นไอ้นี่ก่อนก็แล้วกัน เส้นอันนี้
No, sì, sì, a volte mi è capitato, ma raramente.
Prima un po'
Prima una e poi
Poi un po' quello. Tutte e due.
Sì,
ma era in
นี่ได้ยินแล้วทุกรอบอะย่า
Sì, ma
ย่าบางทีก็สามรอบเลยนะ มากินก๋วยเตี๋ยวอะ ดูเนื้อดิ อ่ะ คราวนี้หวานก็เตรียมใส่ชามได้เลยลูก เอาเส้นใส่ชามมาให้แม่เลย จะไม่เสียเวลา เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ที่แบบเขาทำขายที่โรงเรียนน่ะ โรงเรียนอย่างเงี้ย มีก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม มื้อกลางวัน เขาก็จะจัดใส่ชามเลย เอาเครื่องเรียงเรียง แล้วก็ตักน้ำซุปราดทีหลัง นี่น้ำซุปนะคะ เข้มข้นมาก
Vengo via presto. Intanto vengo
Era tanto che
Come la mangiate Volentieri, sì, era
mi faceva. Io gli dissi,
Ma era buono, erano proprio buoni.
Sono pronto io? Aspetto, vai,
Senti, se tu, ma che aspetti? Se tu ci vuoi mettere per un po' di sale, tu ci metti questa. Questa è piccante.
Mescola tutto.
Io
Questo è piccante, babbo.
Sì, allora vediamo.
Sì, vabbè, ma anche lì tanto c'è
E quello è zucchero.
Ah?
Sì, ma tanto se tu ci metti.
No, no, ma io lo zucchero non ce lo metto.
No, neanche io.
Però peperoncino sì.
Poi c'è anche il sale, eh.
Arriva, no, ma il peperoncino il sale lo fa anche a me.
Ma no, perché?
Metticene un pochino, poi ce lo rimetti dopo, perché sennò poi.
E pizzica il resto.
Pizzica.
Ti
Senta
Ti escono le fiamme dalla bocca.
Pizzica, è peperoncino.
E dal sedere.
Va bene.
Pizzica, c'è il peperoncino.
No, infatti, non ne mettercene un pelo per volta.
Allora, qui c'è tutto tranne il latte.
Che poi non abbiamo pensato.
Qui c'è tutto tranne il latte.
Grazie, tesoro.
Vai, mangia. Ora arriva il Diego. Diego mette vicini cosa.
Ma vai, io non ho furia.
Tanto a lui ci garba.
Io non ho furia.
Che bel piattino.
Sì, la cenetta ho voglia di mangiare più grande.
Mangio volentieri.
Io guarda,
Piatto spalla.
Faccio il bis.
Perché anche il tris. Oh, si può fare anche il tris.
Non è facilità.
Comunque ci va bene.
Ma ci va bene, sì.
Va bene, sì.
L'ha messa a posto lì.
La pimenta è buona.
A me mi ci garba per dire.
Sempre l'oste.
C'è aglio, c'è aceto e peperoncino.
L'ho fatta anch'io, ti ricordi, Walter?
Sì, guarda, non mi è venuto male.
Non erano venuti male. Feci il brodo, ci misi dentro tutte.
Sì, ti aveva dato la ricetta tu.
Che coraggioso, dimmi di nuovo.
Mi ho insegnato bene a fare noodle.
<laughs> È modesto lui, vero?
Sì, molto.
Sono eccezionali.
Grazie, mamma.
Ci fa piacere.
เดียโก้นี่ไม่พลาด เดียโก้ชอบอาหารเอเชีย
Molto buoni.
Ho detto
Complimenti.
Grazie, ho detto te piace tanto il cibo asiatico.
Specialmente il tuo. Specialmente il tuo.
La cucina ไทยอะเออทุกคนชอบอาหารไทยมาก แล้วคนนี้อะชอบอาหารไทยไหมคะ
ชอบสิ
ชอบสิ แล้วคนนี้คะชอบอาหารไทยไหม
ไม่ชอบเลยค่ะ
ไม่ชอบเลยใช่ไหมเหมือนแม่ไม่ชอบเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบมากๆ ขาดไม่ได้อะไม่ชอบมาก
Diego resiste invece.
ๆเดียโก้ไปทำเองแล้ว
Mi ha insegnato come fare.
Comincio però a fare un
Mi ha insegnato come fare tu.
Allora
Per me è questo lì, per carità, mi manda avanti.
fa da prima e da secondo. Anche perché c'è
Però
tanta carne,
lo mangio un po' troppo volentieri.
Tanta carne dentro.
Un aroma di odori, di
Allora io ho sentito.
Fino alla sera tardi.
Sono stato bravo o no?
Sì.
<laughs>
La ciccia c'è tanta, amore, mettila,
Sì, lo so, lo so. Certo.
Perché c'è sempre nella pentola.
Madonna, come sono buoni.
Sono
Davvero.
Il problema è che a me non ci metto
No, con gli occhi tu li mangeresti.
Con gli occhi mangio anche io questo.
Eh?
Mi mangio anche tutto il pentolone. Vengo io, va, vengo io lo stato. Ma poi no, perché io non ce la faccio più.
È anche abbastanza dolce come sapore quel peperoncino lì.
E con questo aceto, eh.
L'aceto c'è?
Mm.
Qui c'è l'aceto, il peperoncino.
ขอยืมหาเลยใช่ป่ะ
Buona.
Quando ho scritto mi ha dato pak choi.
Pak choi.
Sì,
Ma invece non è pak choi.
no, però pak choi tu la questo ci ha messo tante volte.
Vedi,
Eh sì,
questa verdura è pak choi, è come bietolina e bietola.
Ah.
Perché pak choi c'è gambo, è più grossa, carnosa.
Ma io, per esempio, gli spinaci, i nostri spinaci ci starebbero bene.
Anche,
Benissimo.
Ecco.
certo, sono adatti.
Perché infatti mi sembra l'altra volta ci misi o la bietola o gli spinaci.
No, gli spinaci sono adatti.
Sì.
Qualche volta l'ho messo anche spinaci.
Diego, quindi il caffè, sì.
อิ่มกันหมดแล้วนะคะ เหลือไก่กับน้ำหวาน
Grazie.
พี่มิกไปทำกาแฟแล้ว
Sono aumentate tutte.
Sì.
อร่อย
Zucchero, un cucchiaino.
ขนาดเครื่องไม่ครบ
Amare, babba.
เครื่องแบบว่าเพี้ยนๆบ้าง
No, il caffè
แต่ก็ใส่ตามใจชอบนะคะ
No, no.
เราทำกินเองเราใส่แบบที่เราชอบเนาะแล้วทุกคนชอบมากด้วยดีใจมากเลย
Io
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่พลาดเลยนะกับฝรั่งบ้านนี้